โอฟิสุเนี่ยคือบริษัทอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างครับผม
เป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์สำนักงานอันดับหนึ่งในย่านนี้นะครับ
อันดับหนึ่งเลยเหรอครับ
อันดับหนึ่งครับเพราะมีเจ้าเดียว
อ๋อมีเจ้าเดียวครับผม
และนอกจากเฟอร์สำนักงานเรายังผลิตเฟอร์อื่นๆอีกนะครับ
สวัสดีครับผมมาร์คโอฟิสุครับนี่นับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้มีโอกาสมาพบกับทุกๆท่านผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้นะครับ หลายๆท่านคงจะสงสัยว่าเอ๊ะโอฟิสุเนี่ยคืออะไรบริษัทอะไรแล้วก็ทำอะไรครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เชิญกับบุรุษหนุ่มรูปหล่อไฟแรงเดี๋ยวเรียนเชิญพบกับพี่ปุ้มได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีมาร์คครับ
สวัสดีครับพี่ปุ้มสวัสดีครับหลายๆท่านครับพี่ปุ้มยังสงสัยเกี่ยวกับเราอยู่เลยครับว่าโอฟิสุเนี่ยคือบริษัทอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างครับผม
ครับผมจริงๆบริษัทของเราเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์สำนักงานอันดับหนึ่งในย่านนี้นะครับ
อันดับหนึ่งเลยเหรอครับ
อันดับหนึ่งครับเพราะมีเจ้าเดียว
อ๋อมีเจ้าเดียวครับผม
และนอกจากเฟอร์สำนักงานเรายังผลิตเฟอร์อื่นๆอีกนะครับ
อย่างเฟอร์นิเจอร์ built-in
รับครับ
เฟอร์นิเจอร์ในร้านอาหาร
รับครับ
เฟอร์นิเจอร์ ในบ้านนะ
รับครับ
แล้วคาเฟ่ล่ะครับ
โอ้โหธุรกิจนี้มาแรงยิ่งต้องรับเลยครับ
อ๋อยิ่งต้องรับเลยครับ
ใช่แต่หลักๆแล้วเราจะรับเป็นงานเฟอร์สำนักงานนะครับ
ครับพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือโอฟิสุของเราเนี่ยเป็นบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ทุกรูปแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เด่นเรื่องเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน
ถูกต้องครับมาร์ค
โอเคครับ แล้วอะไรครับที่ทำให้เราแตกต่างจากบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่อื่นๆครับ
สิ่งที่เราแตกต่างจากที่อื่นนะครับมาร์คก็จะเป็นงาน custom ตามความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเลยก็ว่าได้ครับเคยมีเคสลูกค้าอยากได้โต๊ะทำงานแล้วเขามี
ครับผม
ขนาดในใจใช่ไหมเขาก็ไปหาตามร้านขายเฟอร์แต่ว่า ก็ไม่ถูกใจเพราะมันเป็นเฟอร์สำเร็จรูปทีนี้เขามาเจอบริษัทเราพอดี
ครับ
เราก็ custom ขนาดให้เขา
ครับ
เลือกสีเลือกลายไม้
พูดง่ายๆเลยก็คือเราเด่นเรื่องงาน custom
ใช่ครับ
ที่เราสามารถ custom ขนาด
ใช่
สีลายไม้
ใช่ครับแล้วทีนี้พอเขาถูกใจตอนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำของเราไปแล้วครับ
โอเคครับ โอ้โหเรียกว่าบริการดีเลย
ใช่ครับ
ครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการบริการครับพี่ปื้มแล้วเรื่องการบริการของเราล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
จริงๆการบริการของเรานี่ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะครับ
ตอบโจทย์เลยครับ
ใช่ครับเพราะเรามีบริการวัดขนาดห้อง
ยังไงบ้างครับ วัดขนาดห้อง
เราวัดพื้นที่หน้างานให้ฟรีนะครับ
วัดพื้นที่หน้างานให้ฟรี
แล้วเราก็มีประเมินราคาให้ด้วย
ประเมินราคาให้ด้วย
ครับพร้อมออกแบบให้ฟรี
ออกแบบนี้หมายถึงออกแบบ 2D 3D อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับออกแบบให้เห็นภาพจริงเลยครับ
ภาพจริงเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วเวลาลูกค้าเห็นงานออกแบบเขาจะได้รู้ว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงลูกค้าจะเป็นแบบไหนได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ หมายถึงออกแบบตามพื้นที่ห้องของเขาเลยทั้งออฟฟิศห้องทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในส่วนที่ว่ามันเนี่ยมันดีไงครับพี่บึ้ม
มันดีตรงที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าโดยตรง
ครับ
ครับผมเข้าถึง
เข้าถึง
แล้วเราได้รู้ความต้องการของเขาที่แท้จริง
ครับ
ครับแล้วพอเราได้ข้อมูลพวกนี้เราส่งให้ทีมงานของเราไปออกแบบแล้วไปผลิต
ครับ
งานเราก็จะไว
ครับ
แล้วก็ตรงตามความต้องการของลูกค้า
ครับ
ทีนี้ลูกค้า ก็ได้รับงานไปก็จะพอดีเป๊ะ
หมายถึงว่าพอดีกับห้องของเขาเลย
กับห้อง ใช่ครับพอดีเลยโดยที่แบบ
ครับ
ไม่ต้อง ไปจัดใหม่หรือไม่ต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ไปปรับปรุงใหม่
พูดง่ายๆเลยก็คือบริการนี้เนี่ย ตอบโจทย์ลูกค้าเลยตรงที่เรามีพนักงานเนี่ยไปวัดพื้นที่วัดขนาดฟรีเนี่ย
ครับ
มาเพื่อแก้โจทย์ตรงที่มันสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ของเราได้ตรงเป๊ะเลย
ถูกต้องครับเพราะเรา
โหนี่ดีมากเลยนะครับ
ใช่เพราะเรายึด เน้นเรื่องความต้องการของลูกค้าเป็นจุดเด่นของบริษัทเราเลยนะครับ
โอ้โหนี่ต้องตบมือนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านการบริการของ OFISU FURNITURE ของเราแต่ละท่านคงจะทราบเกี่ยวกับบริษัทของเราไม่มากก็น้อยแล้วนะครับว่า OFISU FURNITURE ของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ทุกรูปแบบเลย แต่หลักๆเราเด่นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์สำนักงานที่สามารถ custom ได้แล้วเรายังมีบริการที่ถือว่าเป็น ที่ตอบโจทย์ของลูกค้าเลยเช่นเรื่องของการวัดพื้นที่วัดขนาดหรือว่าออกแบบให้ทุกท่านฟรีนะครับถ้าท่านใดสนใจเฟอร์นิเจอร์สำนักงานก็อย่าลืมคิดถึง OFISU FURNITURE ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ